วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังของคำพูดกันนะคะ รู้ไหมคะว่า พลังของคำพูดสามารถดึงดูดเงินทองความมั่งคั่งได้ ลองพูดตามนะคะ ฉันสามารถดึงดูดเงินทองความมั่งคั่ง ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและเงินทองอย่างเต็มที่ ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพาความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิต ถ้าอยากให้คำพูดยืนยันได้ผลจริง ลองทำแบบนี้นะคะ ทุกเช้าหลังตื่นนอน ก่อนนอน ลองพูดคำพูดเหล่านี้ออกมาด้วยความรู้สึกเชื่อมั่น และรู้สึกจริงๆ ว่าเรากำลังจะได้รับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ไม่ใช่แค่พูดเท่านั้นนะคะ การกระทำก็สำคัญ มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามา ชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยความมั่งคั่งแน่นอนค่ะ อย่าลืมใช้คำพูดยืนยันเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าใครทำตามแล้วเห็นผลยังไง มาแชร์กันได้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ